ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองจากภาพใบนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันดูแล้วค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็ถูกต้องค่ะวันนี้เรื่องราวที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งลงมือตัดสินใจอย่าเพิ่งที่จะฟันธงอะไรนะคะขอให้มันผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนอยากให้กลับไปทบทวนให้ดีๆค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่วันนี้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่ามันเกิดผลดีกับตัวเองแล้วหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าหากว่าเรากำลังที่จะมองหาอะไรใหม่ๆเรากำลังที่จะตัดสินใจเรื่องอะไรวันนี้ไม่ควรจะตัดสินใจในเรื่องนั้นค่ะเราให้เวลาตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงดีไหมคะแล้วเราค่อยๆเดินอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นทำอะไรก็แล้วแต่ให้เรามีความสุขมากขึ้นถ้าหากว่าวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ร้อนในใจเราต้องแก้ไขปัญหามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการที่เราต้องแก้ไขปัญหาในวันนี้ แค่เพียงเราปล่อยให้เวลานั้นเยียวยาตัวเองค่ะแล้วเราค่อยๆที่จะจัดการเรื่องนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณได้รับความเดือดร้อนจากคนอื่น นิ่งค่ะสิ่งนี้จะช่วยคุณได้การนิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นง่ายขึ้นในวันนี้ค่ะคุณจะต้องดูลาดเลาดูท่าทีสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวให้มากกว่าในวันนี้อย่าเพิ่งตัดสินและทางออกที่จะทำให้ทุกๆอย่างคลายตัวไปได้ทางออกที่จะทำให้วันนี้เรื่องราวต่างๆนั้นจะดีขึ้นได้มีความสุขกับมันได้นั่นคือการที่คุณนั้นค่ะได้ปล่อยให้ธรรมชาติได้เยียวยาตัวเราปล่อยให้ทุกๆอย่างนั้นเป็นไปตามสเต็ปปล่อยให้ทุกๆอย่างเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปบังคับมันค่ะแล้วเรื่องราวต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไปตามความที่มันควรจะเป็นฉะนั้นถ้าหากว่าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้ถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจกับเรื่องอะไรปล่อยให้เวลานั้นได้เป็นเครื่องพิสูจน์และเดี๋ยวคุณจะได้เจอเรื่องราวที่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นคลี่คลายและเบาบางลงได้ค่ะ ขอให้ทุกคนนั้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นออกไปรับอากาศดีๆอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นให้จิตใจเราปลอดโปร่งและผ่อนคลายมากขึ้นสิ่งต่างๆจะพาเราไปในทางที่ดีได้แน่ๆค่ะขอให้เชื่อแบบนี้ได้ไหมถ้าหากว่าคุณไม่มั่นใจ แค่เพียงคุณลองมองออกไปข้างนอกแล้วดูต้นไม้ความรู้สึกดีๆมันจะเกิดขึ้นในหัวใจของเราค่ะไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรขออย่างเดียวขอให้เราช่วยตัวเองนั่นคือทำให้เรานั้นเบาสบายในใจให้ได้ก่อนค่ะแล้วเรื่องราวต่างๆนั้นมันจะค่อยๆคลี่คลายไม่ต้องไปสนใจถ้าหากว่าใครจะทำให้เราเดือดร้อนในวันนี้ก็ปล่อยไปค่ะแล้วรักษาใจตัวเองให้ดีที่สุดใครมีวิธีรักษาใจตัวเองด้วยวิธีไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ณัฐหน่อยนะแล้วเรามาแบ่งปันกันค่ะ